<laughs> แต่ผมแค่รู้สึกว่าผมอาจจะไม่ได้เก่งที่สุดในทุกๆด้าน แต่ว่าผมจริงใจที่สุดครับผม
นี่
ขอบคุณมาก
ชอบมาก
Rabbit Shopping เพื่อนซี้ 24 ชั่วโมง
ว่าไง งั้นส่งเสียงดังๆเลยครับ นี่คือ Haier Thailand Brand Ambassador ครับ the one and only Bam Bam
ขอเสียงอากาเซ่หน่อยครับ
See a better version of
뭐든 다 줄게 for sure. One, two.
눈을 떠 새롭게 시작해 좀 낯선 것에 And there's nothing I would do. 다시 Open us. I'm feeling you so late getting mood 매 순간마다 내 Let me get it for you. Alright, got it for you. See a better version of myself. I'm like a feather, I feel so light.
무엇을 원해 원해 뭐든 다 줄게 for sure.
I'm reborn.
Let's go. 두 눈에 담긴 서로의 모습 마치 feels like a diamond. Get it for you. Alright, got it for you. 원해 뭐든 다 줄게 for sure.
I'm reborn.
I wanna go, just wanna go. Feels like I go back to 7 years old. ทุกคนครับ JB มาขึ้น Yeah, seven. วันนี้เป็นโชว์สุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับผม อะไรนะครับ
Maybe I should find who's driving you home ในวันที่เธอไร้สติ Calling your phone แม้ค่ำคืนจะเงียบสนิท Wherever you go แต่ก็ทำเป็นเหมือนว่า I'm alright. Maybe I should find a new love. Who's driving you home ในวันที่เธอไร้สติ Calling your phone คิดถึงเธอทั้งวินาที Wondering where you are. Got me, got me, got me wondering, got me, got me wondering. Who's driving you home? ใน วันที่เธอไร้สัก Wondering where you are.
อีกรอบครับ
Who's driving you home ในวันที่เธอไร้สักแม้ค่ำคืนจะเงียบสนิท Wherever you go คิดถึงเธอทุกวินาที Wondering where you are.
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ พี่แบงค์
Hello โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแบมแบมก็เซิงครับ
บ สุดๆไปเลยนะฮะสองเพลงเมื่อสักครู่นี้
ขอบคุณมากครับผม ใช่ครับ
เนอะ Ribbon
Ribbon กับ Wondering ครับผมเป็นโชว์สุดท้ายของปีนี้แล้วครับ
Wondering พูดแล้วก็ใจหาย
แต่อีกแป๊บเดียวปีใหม่ก็มาแล้วครับ
<laughs> เนอะแต่ก็นี่แหละยิ่งต้องขอบคุณ Haier เลยทำให้เราได้มาเจอกันแบบ
ใช่ครับถ้าได้โชว์สุดท้ายผมขอบคุณนะขอบคุณพี่ดงนะครับ
ทุกคนปรบมือกับพี่ต่งด้วย
อะพี่ดง
ใช่
อ้าว
พี่ใช่
พวกกี้ผมพูดว่าอะไรนะ
ถูกแล้ว
พี่ตงอ่าพี่ดงอ่าโอเคครับ
พี่ใช่
ได้ครับพี่
พี่ต่งนะฮะ
ครับผม
พี่ต่ง thank you so very much. I mean, we're all here today because of you and because of Haier เลยจริงๆเนอะ
ครับผม
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเป็นยังไงบ้างแบมแบมอัปเดตชีวิตหน่อย
อัปเดตชีวิตเหรอครับก็ ล่าสุดผมจัดบ้านครับผม
อ๋อ
<laughs> ครับผมแล้วก็ อะไรนะผมเสร็จงานอะไรอันสุดท้ายผมจำไม่ได้อะ
งานล่าสุดที่ผ่านมาเหรอใช่ไหมฮะอ่าฮะ
ครับผม ใช่ครับผมจำไม่ได้แล้วงานอะไรนะครับ
เกมใช่ไหม
งานเกมใช่ครับผม
อ่า
แต่หลังงานเกมแล้วมันมีงานอีกต้องประมาณอาทิตย์หนึ่งแต่ทุกคนไม่รู้ครับผม
อ๋อ
เอ
อ๋อ
๊
นี่รู้แล้วงานอะไร
รู้ว่า
งานกาชาด ใช่ไหม
โอ้พี่เห็นด้วยเหรอเนี่ย
คุณไปอ้าวใครไม่เห็นล่ะฮะ
โอ้ย
หลายคนตามไปกินก๋วยเตี๋ยวเลยนะฮะเนี่ย
โอ้ยพี่มันอร่อยมากครับผมใช่ครับ
<laughs> เออ
ครับผมก็ประมาณนี้แหละผมก็ชิวๆครับผมพอดี มี Haier ด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลย <coughs> อยู่ไทยจัดบ้านนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมประมาณนั้นใช่ครับ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเนอะก็งั้นจัดเต็มแน่ตลอด 1 ชั่วโมงเต็มวันนี้เนอะคือเดือนมีนาถ้าใครรู้สึกว่าสนุกมากๆในช่วงงานนั้นนะฮะงานนี้ก็โหพอๆกันเลยยิ่งกว่าด้วย
แน่นอนครับผม ใช่ครับ ยิ่งกว่าด้วยครับก็คือวันนี้นะครับผมว่าเป็นวันที่ดีนะครับก็เมื่อวานเป็นคริสต์มาสใช่ไหมครับผมก็เลยถือว่าเป็นโอกาสอ่ะ
ใช่
Merry Christmas ทุกคนด้วยนะครับผม และวันนี้ก็ซานต้าแบมแบมนะครับจะมา แจก เครื่องใช้ไฟฟ้า Haier ให้กับทุกคนนะครับผม ซึ่ง ตอนงานกาชาดผมก็เห็นเขามีสอยดาวใช่ไหม
เออ
แต่ว่าสอยดาวมันลุ้นไป
เออ
เขาบอกที่หนึ่งได้โมไซค์อะไรสักอย่างก็ไม่รู้ครับผมแต่ว่า
อ่าฮะอ่าฮะ
เราเนี่ยไม่สอยครับเดี๋ยวผมอ่ะสอยตัวเลขทุกคนเอง
นี
ครับผม่
<laughs> ที่ดีมากนะฮะเปิดมีค่ายของตัวเองใช่ไหม
ว่า ใช่ครับ
มีอัลบั้มเป็นของตัวเองเป็น
แอลบั้มก็เป็นของผมอยู่แล้ว
ใช่ <laughs> แล้วก็ เป็น T-Pop น้องใหม่
ที่บอกน้องใหม่ใช่ครับผม
ไปแสดงเวทีระดับโลกที่วาติกันมาแล้ว
ใช่ครับเออ
ไปเดินงานกาชาดมาด้วย
ใช่
โอ้โหแล้วก็มาไทยเป็น10รอบอ่ะ
ใช่ครับผม ใช่ครับก็บินไปไปมาๆครับช่วง3-4เดือนที่ผ่านมาเนี่ยแต่ว่าผม happy นะจริงๆผมว่ามันเป็นปีที่ผมได้ลองอะไรใหม่ๆครับผมซึ่ง ผมว่าคือไงดีผมว่าปีนี้มันเป็นปีที่ทำให้ตัวผมอะโตขึ้นมากๆเลยนะครับผม
อ่าฮะ
ทั้งภายในแล้วก็ภายนอก
นี่ภายนอกด้วยใช่ไหม
ด้วยนะครับผมว่า ใช่ครับผมแล้วก็ผมรู้สึกว่าไม่รู้สิหลายๆอย่างที่เตรียมแล้วก็ได้ลงมือทำมันไปตลอด 12 ปีที่ผ่านมาแล้วกันครับผมแล้วเหมือนปีนี้เป็นปีที่
อ่าฮะ
ทำให้ผมเนี่ยแบบ ได้โชว์เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยศักยภาพไหมครับของตัวเองที่แบบว่าที่ผมฝึกฝนแล้วก็แบบว่าตั้งใจทำมันมาแล้วเหมือนมันเพิ่งแบบว่ามาให้แสงสว่างจริงๆในปีนี้ตามที่ผมรู้สึกนะครับผมซึ่งผมว่ามันเป็นปีที่ดีสำหรับผมมากๆเลยครับ
แสงมันมาตลอดอยู่แล้วแต่ว่ายิ่งปีนี้เลยนะปรบมือกับแบมแบมด้วย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม
น่ารักมากแล้วก็เป็นปีแห่งมิตรภาพ
มิตรภาพ
ใช่ก็
ทำไมอะครับ
เราเจอศิลปินไทยมากมายใช่ป่ะที่มาแบบ collab มา
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับผม
featuring ด้วย
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
ไป featuring มาด้วยล่าสุด
ใช่ครับผมเธอจะไปเจอกันที่คอนโดอะไรสักอย่างครับผมแต่แบบก็ไม่เห็นจะมีใครมาเลยอะ
มาไหมมาไหม
ไม่มาผมไม่ได้แชร์โลไป เออ
ก็รอแชร์โลมาแล้วไปแน่นะ
<laughs> อ๋อก็เลยใช้อีโมจิโลมากันเหรอเนี่ย
ใช่ ไปอยู่ไหนมาแบบ ใช่
ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องโลมาโลมาอะไรนะ
เพราะเป็นการแชร์โลมา
โลมาอ๋อ
นั่นแหละ
อืม ดีครับเป็นช่วงเรียนรู้ครับผม
ดีฮะ เนอะเราก็เรียนรู้ไปด้วยเนอะ
วันละคำ
วันละคำสนุกสนานกันไปเนอะแล้วยังไงคือต้องถามหน่อยเพราะว่าเป็นอย่างที่บอกเป็นปีที่ดีแล้วก็มีโชว์ดีๆโชว์ใหญ่ๆเยอะแบมแบมมีเคล็ดลับยังไงอ่ะในการขึ้นเวทีแล้วแบบ perform ได้ดีขนาดเนี้ย
<laughs> perform คือ โอ้ยเดี๋ยวมันจะดูอวยตัวเองเกินไปหรือเปล่า
ไม่อยากรู้จริงๆ
คือ ผมว่าเคล็ดลับ
เพราะโชว์ดีทุกครั้งเลยไหม
คือเคล็ดลับนะครับผมว่ามันจริงมันไม่ใช่อะไรมากหรอกครับผมมันอยู่ที่ว่า เราเนี่ยจะลงมือไปทำมันจริงๆแค่ไหน ครับผมอาจจะแบบว่าถึงจะเป็นงานแบบสิ่งเล็กสิ่งน้อยในโชว์นั้นเนี่ยถ้าเกิดแบบว่า บางทีแบบมันจะมีคนที่แบบว่าเห็นแล้วนะแต่ว่าเขาก็แบบแต่มันเล็กนิดเดียวก็ข้ามไปอะไรเงี้ยแต่ว่าผมเลือกที่จะไม่ข้ามมันครับผมไม่ว่าจะเป็น pattern เล็กๆของการเต้นหรือว่าแบบว่าตามวัฒนธรรมตามประเทศที่ผมไปถ้าแบบวัฒนธรรมหนึ่งแบบว่าเนื้อเพลงหรือว่าท่าเต้นเนี่ยมันไม่เหมาะเราก็เลือกที่จะเปลี่ยนมันไม่ได้นานนะครับผมเพราะว่ามันเป็นความใส่ใจแล้วก็เป็นการเคารพทุกๆโชว์ที่ผมจะโชว์ผมรวมถึงวันนี้ด้วยแล้วก็แบบว่าเวลาเช็คเนี่ยผมก็จะไม่ได้เช็คแต่ในหูของผมที่ผมได้ยินใช่ไหมผมต้องไปเช็คแบบว่า
อ่าฮะ
ดูว่าคนดูเนี่ยเขาจะได้ยินยังไง
ก็คือไปนั่งมาแล้ว
ครับผม
1,200 ที่นั่งตรงนี้เลยนะฮะ
<laughs> โอ้มันก็ผมก็เดินดูเช็คดูตรงนี้แหละครับผมใช่ก็คือผมว่าอันนี้เป็นเคล็ดลับของผมครับผมซึ่งจริงๆใครๆก็ทำได้ครับ
ไปไล่เช็ค อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือน่าจะ เขาเรียกว่าอะไรเดีย รู้จักคำว่า guts ไหมครับ
กัส
มันเรียกว่าอะไรอ่ะภาษาไทยอ่ะ
กัสเหรอกัส
ละ guts ลางสังหรณ์
เป็นแบบ gut feeling
ใช่ครับผมก็คือเอา feeling ก็ต้องเชื่อใน feeling ตัวเองก่อนแล้วกันครับผมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะภาษาไทยครับผม
อ่าฮะอ่าฮะ เออก็เนี่ยเป็น อะไรนะฮะ sense
sense ใช่
ใช่ไหม sense เออ
ครับผมต้องเชื่อ sense ตัวเองครับผมเพราะว่า
อ่า
มันจะมีวันหนึ่งที่คนเนี่ย sense หมด
<laughs> หรอ
ใช่ครับผมของหมดหมดพลังแต่ตอนนี้ถ้าผมว่าผมยังมีอยู่ผมอยากที่จะแบบว่ายังเชื่อใน
เออ
sense ของตัวเองไปก่อนไม่รู้หมอดูเขาก็บอกอย่างเงี้ยครับผมจริงครับผม
จริงปะเนี่ย งั้นวันนี้ขอสักเลขได้ไหม
มันไม่เกี่ยวกับอันนั้น <laughs> มันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวอ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับผม
เห็นเมื่อกี้เห็นอยู่นะ1197นะ
119 1197
เออ
ทำไมครับ
ทะเบียนรถเราไงเมื่อกี้
อ๋อจริงเหรอโอ้โหยังไม่ได้ดูทะเบียนรถตัวเองเลย
ใช่ <laughs> ไม่รู้ล่ะอันนี้บอกเป็นข้อมูลเฉยๆนะฮะอ๋อแต่หมายถึงว่า
<laughs> ผมก็
sense ในด้านโชว์ performance
คือผมก็เอาตัวเองเป็นหลักเนี่ยแหละครับผมเพราะถ้าเกิดคนโชว์ happy เนี่ยยังไงคนดูก็ happy นะครับผมซึ่ง่
นี
ก็เอา อันเนี้ยเป็นหลักในการทำทุกอย่างครับที่จริงผมแบบ ร้องเก่งที่สุดไหมก็ไม่เต้นเก่งที่สุดไหมก็ไม่แต่ผมแค่
เก่งเก่งที่สุดร้องเก่งที่สุดเต้นเก่งที่สุด ใช่อะไรอีกฮะอะไรอีก
<laughs> ขอบคุณมากแต่ผมแค่รู้สึกว่าผม
แต่งตัวเก่งที่สุดด้วยนะฮะ
โอ้ยไม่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 
เล่นมุกเก่งที่สุดด้วยนะฮะ
no โอ้พี่เก่งกว่า
เออ
<laughs> แต่ผมแค่รู้สึกว่าผมอาจจะไม่ได้เก่งที่สุดในทุกๆด้านแต่ว่าผมจริงใจที่สุดครับผม
<laughs> นี่
ขอบคุณมากครับ
ชอบมาก แล้วเมื่อกี้แบบ grab ได้เลยนะสิ่งที่พูดมานะคือมันทุกๆด้านเลยจริงๆเนอะก็เลยเป็นที่รักแบบนี้ครับอากาเซ่ส่งเสียงให้ได้ครับแบมแบ
ขอบคุณมากครับผมใช่ครับ อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ม และงานของเราก็จบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะฮะ
ใช่นะครับผมขอบคุณมากนะครับครับผมเดี๋ยวให้พี่ดงเป็นคนจับฉลากนะครับ <laughs> โอเค
<laughs> ไม่ได้ต้องเป็นแบมแบมเท่านั้นนะครับวันนี้คือ Haier Fan Festival อย่าลืมนะลงทุก moment ในโซเชียลมีเดียเลยนะครับวันนี้ได้เจอกับแบมแบมอย่างที่แบมแบมบอกนี่งานสุดท้ายของปีแล้วใช่ไหม
ครับผม งานสายของปีโชว์สายของปีครับผมใช่ครับ
โอ้โหสุดๆเลยนะฮะนี่ก็เกือบจะปีแล้วกับ Haier เล่าหน่อยความประทับใจที่มีกับ
ใช่ครับผม
Haier เป็นไงบ้าง
โอ้ยผมว่าดีนะครับคืออย่างแรกเลยก็คืองานแรกตอนเดือนมีนาเนี่ยแหละที่แบบว่าได้ลงมือทำกับ
ใช่
Haier ครั้งแรกครับผม
อืม
คือผมเนี่ยเป็นคนชอบที่จะแบบว่าแจกของอยู่แล้วครับในพื้นที่ที่ผมสามารถแจกได้นะไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ต
อ๋อ
fan meet หรืออะไรก็ตามครับผมชอบจับฉลากอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะแจกเยอะขนาดนั้นตอนมีนาครับผม
ใช่
ก็เลยรู้สึกแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ
ถูกชะตาถูกโฉลก
ถูกชะตาใช่ครับผมถูกโฉลกด้วยเหรอ
<laughs>
<coughs> ถูกชะตากันครับผมแล้วซึ่งผมเห็นเนี่ยแบบหลายๆคนนะเขาก็แบบว่าจะเปลี่ยนแอร์ก็แบบเขาก็เปลี่ยนเป็น Haier อะไรอย่างเงี้ยผมแล้วก็เป็นเล่นกิจกรรมกันเขาได้ของ
อ่าฮะ
Haier แบบว่าได้ไปใช้ที่บ้านจริงๆอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบมันเป็นแบบว่าไม่ใช่แค่การที่อากาเซ่ทุกคนเนี่ยมาแบบว่า
อืม
support ผมแต่ว่ารู้สึกว่าทาง Haier เนี่ยก็ไปแบบว่า support ชีวิตประจำวันของเขาด้วยครับผมก็
ถูก
ถูกใจครับผม
ดีมาก
ผมนึกไม่ออกครับเอ๊ะทำไมวันนี้ผมเอ๋อจังเลยเนี่ยผมดู
ทำไมอ่ะ
Stranger Things เยอะเกินไปขอโทษนะครับ
<laughs> นึกคำไม่ออกใช่ไหมไม่เป็นไรจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาเกาหลีและได้หมด
<laughs> ใช่ครับ จริงเหรอ
แต่หมายถึงว่าอาจจะไม่ได้แปลนะฮะ
โอเค โอเค
<laughs> แต่ก็ลองเผื่อมันจะออกมาแต่เมื่อกี้ก็ถามเหมือนกันหลายๆคนก็มาตั้งแต่เดือนมีนา
ครับ อ่าใช่ครับผมใช่ครับผม
หลายๆคนก็สนุกมากๆก็อย่างที่บอกวันนี้ก็สนุกมากๆเช่นเดียวกันแล้วก็เดี๋ยวมีมาแจกกันด้วยเพราะว่าเป็นสิ่งที่แบมแบมถูกชะตากับ
ครับผม ใช่ครับ อ่าใช่ครับผม
Haier นะฮะแล้วก็มีอะไรที่เหมือนกันด้วยนะฮะ
ไฮเออร์ใช่ครับ อ่าใช่ครับ
แล้วคุณต่งบอกด้วยเมื่อกี้ก่อนที่แบมแบมออกมาบอกว่าเป็นการมอบความสุขให้กับทุกคนนะแล้วก็ทำให้แบบอยู่ในบ้านได้อย่างแบบสบายเหมือนทุกคนอยู่บ้านแล้วก็ฟังเพลงแบมแบมดู
อืม อ่าใช่ใช่ใช่ครับผม
MV แบมแบมอย่างเงี้ยเนอะก็แบบสบายๆไปด้วยกันนะฮะ
อืมใช่ครับ ครับผม
สมมุติว่าถ้าอันนี้คิดขำๆให้เลือกแบบ feature ที่แบบเราสามารถเลือกขึ้นมาเองได้ที่ใส่เข้ามาในแบบ
โอ้โห
Haier อย่างเงี้ยเผื่อเขาเอาไปแบบพัฒนา R&D ออกมานะ
อ่าครับผม
มีไหมที่อยากจะใส่เข้ามา Input ได้สำหรับ Brand Ambassador
input ได้จริงเหรอ
<laughs> ลองดูขำๆ
ไม่ต้องเพื่อผมก็ได้ครับผมว่า input เพื่อทุกๆคนน่าจะดีกว่า เมืองไทยร้อนใช่ไหมครับผม
อ่าฮะ
ผมว่าอันหลักเลยของ Haier หนึ่ง Product นี้ก็คือแอร์นะครับผม ทำแอร์ที่ไม่มีค่าไฟไหมครับ
แอร์ที่ไม่มีค่าไฟเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม ผมว่าดีนะ
<laughs>
แบบว่า Haier เขาตั้งหม้อแปลงของเขาขึ้นมาหนึ่ง แล้วเขาก็ถ้าจะติดตั้งแอร์ Haier เนี่ยคุณต้องติดตั้งกับไอสายไฟฟ้าของแปลงของ Haier เท่านั้น และพี่ดงเนี่ยแหละครับเป็นคนจ่ายค่าไฟให้ทุกคน
เอางั้นเลยใช่ไหมฮะ
ดีไหมครับผม
ใครอยากได้ขอเสียงปรบมือหน่อยฮะให้กับฟีเจอร์นี้
โหดี
แต่วันนี้อากาเซ่มากันเยอะแยะเดี๋ยวเล่นเกมกันสนุกสนุกแน่นอน
ได้เลยครับผม
มีสัก 3คำให้กับอากาเซ่ตอนนี้ไหมฮะ
โอ้สามคำเลยเหรอครับผม สามคำ <coughs> อ่ะเป็นสามคำปิดท้ายปีนี้แล้วกันนะครับผม
อุ้ย
คำแรกนะครับ เก่งมากครับผม คำที่สองครับ ผมว่าปีนี้นะทุกคนเนี่ยน่ารักมากๆเลยครับผม น่ารักทั้งกับผมกับพี่ๆน้องๆอากาเซ่กันเองแล้วก็กับ member ทุกคนนะครับผมแล้วก็น่ารักถึง artist คนอื่นที่เข้ามาเป็นส่วนร่วมในงานของผมและทุกๆคนด้วยนะครับผม ครับ <coughs> อย่างที่สามนะครับผมก็ บ้านละกันครับผม <coughs> ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ผมรู้สึกว่าเวลาผมอยู่กับทุกคนแล้วผมได้กลับมาทำงานที่ประเทศไทยที่บ้านเกิดแบบอาจจะเยอะกว่าปีหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาครับผมมันเหมือน จิตวิญญาณผมเนี่ยไอ้สปิริตผมเนี่ย
อืม
จากที่มันล่องอยู่หลาย ๆ ที่อะมันกลับมาที่บ้านรอบนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆครับผม
สุดยอด
ครับ
น่ารักมากๆเลยก็เลยอย่างที่บอกอะเป็นปีที่แบบแบมแบมกลับมาบ่อยที่สุดเลยอะ
ใช่ครับผม
เนอะดีมากเป็นข่าวดีสำหรับอากาเซ่ชาวไทยมากๆเลยจริงๆ
ใช่ครับ <coughs> ครับผมแต่ปีหน้าหมอดูบอกว่าต้องไปทำที่อื่นเนี่ยผมอาจจะต้องหายไปแป๊บหนึ่งนะครับ
ไอ้ แต่ก็อย่าลืมแวะมาบ้านด้วย
โอ้ยแวะมาอยู่แล้วครับผมครับผม
นะอย่าลืมแวะกลับบ้านด้วยโอเคนี่คือ3คำนะอ้าว3คำสำหรับปี
ได้ครับได้ครับ
2025 ละงั้นมีข้อความอะไรสำหรับปี 2026 บ้างอะ
โอ้ สามคำสำหรับปี 2026 แล้วครับผม
ไม่ต้อง3คำก็ได้อะไรก็ได้ฮะที่อยากบอกทุกคนใช่สำหรับ 2026 ที่จะถึงนี้ครับ
อ๋อข้อความใช่ไหม โอเคครับผม ได้ครับก็ 2026ไม่รู้สิผมว่าผมรู้สึกว่าปีนี้เนี่ยอากาเซ่ครับผมเหนื่อย โดยเฉพาะปลายปีที่ผ่านมาครับ มากันรัวไปหมดเลย สลับกันมาทำไมไม่นัดกันมาดีๆผมก็ไม่เข้าใจนะ
ไม่นัดกันมานะ
ครับผมสลับกันมาเยอะผมว่าทุกคนเหนื่อยนะผมอยากให้ตั้งแต่ อ่ะ ดู พี่มาร์คเป็นคนสุดท้ายของปีก็ได้ครับ แล้วผมว่าตั้งแต่หลังจากวันที่1เป็นต้นไปเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยผมอยาก เอาอากาบงอะครับวางลงก่อนสักแป๊บหนึ่ง ครับผมแล้วก็หยิบกุญแจรถ แล้วก็ไปหาครอบครัวไปหาเพื่อนฝูงดีกว่านะครับผมอยากให้เดือนที่1เนี่ยเป็นเดือนที่ทุกคนเนี่ยได้กลับมา enjoy ชีวิตของตัวเองจริงๆนะครับผมได้สนุกกับครอบครัวมีเวลาที่ดีกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมและประมาณเดือนที่2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ครับผม
โหกว้างจัง
หยิบอากาบงขึ้นมาใหม่อีกรอบ ครับผม
เดี๋ยวได้เจอ
แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ผมนะผมว่าเดี๋ยวต้องมีคนอื่นผมว่าเร็วๆนี้เชื่อไหมครับผมไม่รู้นะแต่ผมว่าลางสังหรณ์ผมนะปีหน้าพี่จินยองมาแน่นอนครับผม
จริงเหรอ
ไม่รู้ผมไม่ได้เอาข่าวในมาแล้วผมไม่รู้แล้วพี่มาร์คเขาก็บ่นเรื่อง ATK อยู่นั่นแหละคือผมก็ไม่รู้ครับแต่ว่า ผมไม่ได้บอกว่าเขาเป็น leader แต่แฟนคลับตอนผมอยู่ไต้หวันเขาถามว่าคิดว่าใครเป็น leader ผมว่าผมน่าจะเป็นพี่มาร์คมั้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผมเขาโตสุดไงบ่นอีกแล้วขอโทษนะครับ <laughs> แต่ว่า <coughs> คือ ผมว่า ไม่รู้สิผมพูดในลางสังหรณ์นะเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้พูดเรื่องงานกันมากสักเท่าไหร่ในตอนนี้แต่ว่าผมรู้สึกว่าปีหน้าเนี่ยพี่จินยองมาแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นผมว่าต้นปีครับเดือน1เดือน2เดือน3เดือน4เนี่ยทุกคนวางอากาบงลงแล้วก็สามารถไป สนุกสนานกับครอบครัวแล้วก็ใช้เวลาใช้ชีวิตชาร์จพลังให้มันเต็มที่ครับผมแล้วก็กลับมาหยิบอากาบง เอามันขึ้นมาครับ <laughs> แล้วเดี๋ยวแสงสีเขียว ทั่วโลกมันจะ
โอ้โห อย่างนั้นเลย
<laughs> อย่างนั้นเลยครับผมและมันจะเป็นอากาบงที่ขลังและ เขาเรียกว่าอะไรเดียวมันจะแข็งแรงและมันจะเต็มไปด้วยความสุขและความน่าตื่นเต้นมากกว่าปีนี้แน่นอนนะครับผมยังไงก็ปีหน้าขอให้ทุกคน มีความสุขครอบครัวอีกรอบหนึ่งนะครับผมใช้ชีวิตให้เต็มที่และเรากลับมาเจอกันใหม่ ประมาณ โอเค <laughs> เราติดตามได้เลย
รอติดตามได้เลย แล้วมีอะไรจะรอติดตามในปีหน้าด้วยไหมหรือไงฮะอะไรฮะ
อ๋ออีกอันหนึ่งใช่ครับผมลืมบอกเลย และปีหน้านะครับผม ก็ ต้อง ขออนุญาตทุกคนให้ผมและ Haier ยังดูแลทุกคนต่อนะครับผม
Haier Thailand Brand Ambassador 2 ปีติดเลย โหนี่ข่าวดีสำหรับทุกคนมาก
ข่าวดีใช่ครับผมก็ปีหน้าผมว่าเดี๋ยวจะหาโปรเจกต์ครับ ไม่เอา top spender เอาเป็น low spender ดีกว่าครับ <laughs> ใครจ่ายน้อยที่สุดได้แอร์ฟรีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ น่ารักมาก เอาเป็นว่ามีกิจกรรมแน่นอนกับ Haier
มีกิจกรรมแน่นอนครับผมแล้วยังไง Haier เนี่ยเขาก็จะแบบว่าทำอะไรเวอร์ชันใหม่ๆของเขาออกมาเรื่อยๆอยู่แล้วผมอาจจะเป็นแอร์
อ่าฮะ
feature ใหม่หรือว่าแบบเครื่องซักผ้าตู้แช่ไวน์ตู้เย็นเครื่องทำน้ำร้อนอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเขามี feature ออกมาใหม่ๆอยู่แล้วผมยังไงปีหน้าเนี่ยผมกับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
Haier ก็ยังที่จะ continue ที่จะมาแจกของทุกคนแล้วก็ดูแลชีวิตประจำวันของทุกคนนะครับผมเพราะฉะนั้นวางอากาบงลงก่อนได้ครับเดี๋ยวผมกับ Haier เป็นคนดูแลทุกคนเองนะครับผม
โอ้ทุกคนตบมือดังๆกับ Haier ว้าว 2 years in a row with BamBam สุดๆกันไปเลยนะฮะ
Yeah, man.
เยี่ยมมาก รอติดตามกันได้เลยกับทุกความพิเศษที่จะเกิดขึ้นตลอดปี 2026 นี้แต่เป็นจุดที่รอคอยและไม่รับสายสักทีฮะ
ครับผม อ๋อ
ครับผม มาฮะ เราไปกับตัวถัดไปเลยนะฮะ
คือ
ได้ไหม
ได้มากๆอะได้มากๆเลย
เห็นคุณบ่นหลายทีแล้วนะ โอเค
จุดที่ร้อนที่สุดคือจุดอะไรครับ
จุดที่ร้อนที่สุด ตรงขั้วเหรอฮะ
ไม่ครับ
ตรงไหนฮะ
จุดที่ รอแล้วรออีกครับ จนหัวร้อน
จนหัวร้อน โอ้โห
โอเค
น่าสงสารจริงๆ น่าสงสารจริงๆโอเค
เราไม่รู้เพราะว่าคงมีหลายคนตรงนี้แหละครับ
หลายท้ายแล้วแต่ยังไม่จบแต่แน่นอน นอกจากแบมแบมเป็นตัวแทนของ Haier มอบให้กับอากาเซ่ทุกคนแล้วนะฮะ
ครับผม
ท่านผู้บริหารคนสำคัญก็มีของขวัญมอบให้กับแบมแบมด้วย
อ๋อ
ใช่ ในฐานะ brand ambassador ต้องขอเรียนเชิญด้านบนเวทีอีกครั้งด้วยนะครับมิสเตอร์ตงเจี้ยนผิงนะฮะ เรียนเชิญด้านบนเวทีปรบมือให้กับมิสเตอร์ตงด้วย พี่ตงของเรานะฮะ
พี่จงสวัสดีครับ
เชิญเลยครับ
What's up, man? Thank you so much.
ขอบคุณมากครับ นี่ฮะ President of Haier Electrical Appliances Thailand Company Limited ครับ มอบให้นะฮะ อันนี้คือ โอ้ยเป็น Live Painting นะฮะ ที่กิจกรรมที่เรากำลังโหมมอบความสุขให้กับอากาเซ่ทุกคนเลย นี่ แบมแบมปรับเอาโอเค สวยครับ ยิ้มสวยๆกับกล้องเลย
者啊。
ค่ะคุณต่งก็ได้บอกว่าอยากจะตอบแทนแฟนๆของ
อือฮึ
แบมแบมค่ะแล้วก็ลูกค้าทุกท่านที่คอยสนับสนุนแบรนด์ Haier ตลอดเสมอมาค่ะแล้วก็อยากจะตอกย้ำภาพลักษณ์ของทางแบรนด์ที่มีความทันสมัยความเข้าใจผู้บริโภคแล้วก็การเข้าถึงไลฟ์สไตล์ค่ะก็คือในงานนี้ก็ถือว่าได้เป็นการสร้างประสบการณ์แบรนด์ที่ให้ทุกคนได้จดจำแล้วก็สนุกสนานร่วมกันค่ะ
อนาคตในการทำงานของแบมในต่อไป
Everybody
สำหรับไฮเออร์เป็นไง
Yeah, thank you so much.
然后他们问下一个问题就是未来的规划跟 BamBam 合作。
哦，我们一定会是跟坤班班一定是长期的合作啊。第二点的话，就是我们在未来会有更多的一些活动，特别是像今天跟消费者，包括跟粉丝互动的这些活动，我们会多多一块儿组织啊。
ค่ะก็สำหรับในอนาคตนะคะเขาก็มี plan ที่จะทำงานร่วมมือกับแบมแบมตลอดค่ะแล้วก็ในการสร้างแคมเปญใหม่ๆผลิตภัณฑ์ใหม่ๆค่ะแล้วก็ส่วนเพื่อสร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับผู้บริโภคด้วยแล้วก็ส่วนในแคมเปญถัดไปเนี่ยจะเป็นอะไรนั้นก็ขอให้ทุกคนคอยติดตามผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของทาง Haier ได้เลยค่ะ
อ่ะแบมเป็นไงบ้างลูกทำงานกับไฮเออร์มาเกือบปีละ
เกือบปีแล้วนะครับผมจริงๆผมรู้สึกว่ามันเกินปีแล้วอะครับผมรู้สึกมันอยู่มานานนะครับสนุกดีครับผมก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นพรีเซนเตอร์ตัวหนึ่งที่ผมว่าแบบทุกคนเนี่ยสามารถเอาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรดีครับแบบที่เราสามารถ take care ชีวิตประจำวันของเขาได้จริงๆอะครับ ฮะฮัลโหล
ใครโทรหา ใครโทรหาแบม
<laughs> ครับผม
อ่ะงั้นให้สุดท้ายให้คุณตรงฝากหน่อยนะฮะสำหรับแบรนด์ไฮเออร์
Anything you wanna say to the fans
Yeah,
or in the future?
I think
Mm.
yeah, please support more for Kun Ban Ban and please support more for Haier.
Haier, of course, yes.
Yeah. Because will be I told the all guys, yeah, will be long term business with Kun Ban Ban.
Absolutely.
Yeah.
Okay ครับผมรอดูปีหน้านะครับผม
Support ไฮเออร์ด้วยนะคะก็
Yeah.
support น้องแบมแบ มนะคะ
See you next year.
Yeah. See you next year.
Thank you.
Yeah.
Happy New Year.
Happy New Year.
新年快乐。
新年快乐！哎，好，ครับ。
<laughs> Thank you.